ສະບາຍດີ LT Vision เงินเฟ้อลาวพุ่งสูงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากรายงานล่าสุดของธนาคารพัฒนาเอเชียระบุครับ ว่าการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อสำหรับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปี 2565 เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยครับ จาก 3.7% เป็น 4.7% โดยประเทศลาวเป็นประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงสุดในภูมิภาค โดยอัตราที่สูงถึง 23.6% เมื่อเทียบแบบปีต่อปีในเดือนมิถุนายน ในขณะเดียวกันครับ อัตราเงินเฟ้อเดือนมิถุนายนของประเทศอื่นๆ ในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน พบว่าไทยอยู่ที่ 7.7% เวียดนาม 3.4% ฟิลิปปินส์ 6.1% และอินโดนีเซีย 4.3% และ ADB ยังได้ปรับอัตราเงินเฟ้อของปี 2566 ขึ้นจาก 3.1% เป็น 3.4% อีกด้วยครับ อย่างไรก็ดี อัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นสำหรับทั้ง 2 ปี เป็นผลมาจากราคาพลังงานและราคาอาหารที่เพิ่มขึ้น รวมไปถึงการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทาน โดยการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อของอินโดนีเซียในปี 2565 เพิ่มขึ้นจาก 3.6% เป็น 4% ขณะที่ของไทยปรับขึ้น 3.3% เป็น 6.3% และสำหรับปี 2566 ปรับขึ้นจาก 2.2% เป็น 2.7% สำหรับดัชนีราคาผู้บริโภคของสปป.ลาวสูงขึ้นเหนือความคาดหมายอย่างมาก และรัฐบาลได้มีการตั้งอัตราเพดานไว้ที่ 12% จากรายงานล่าสุดของสำนักงานสถิติแห่งชาติของสปป.ลาวระบุครับ ว่าการเพิ่มขึ้นของราคาเชื้อเพลิง ก๊าซ และสินค้านำเข้าอื่นๆ ประกอบกับเงินกีบที่อ่อนค่าลง เป็นปัจจัยหลักในการผลักดันให้เงินเฟ้อ นอกจากนี้ครับ ADB ยังมองว่าประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญกับความท้าทายในเรื่องของราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้น การสิ้นสุดของอัตราดอกเบี้ยทั่วโลก และการหยุดชะงักในฝั่งอุปทานและด้านการค้าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ครับทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจบางประเทศในปี 2565 และปี 2566 ต่ำลง โดยเฉพาะประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจเล็ก และยิ่งได้รับผลกระทบอย่างมาก ซึ่งประเทศขนาดเล็กที่กำลังเผชิญปัญหาราคาเชื้อเพลิงสูง และค่าเงินอ่อนค่าลงอย่างมากกำลังสร้างแรงกดดันต่อเงินเฟ้อ โดยเฉพาะในสปป.ลาว เมียนมา โดยประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อทั่วโลกอยู่ในระดับตัวเลข 2 หลัก ส่วนใหญ่พบในกลุ่มประเทศแถบเทือกเขาคอนเคซัส และเอเชียกลาง รวมถึงมองโกเลีย ปากีสถาน ศรีลังกา สปป.ลาว และเมียนมา แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี